ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FC Mobile กับผมลูกพี่เมฆครับ วันนี้เราได้ Ferenc Puskas มาแล้วนะฮะ เพราะว่าเราขาย R9 ไปเป็นที่เรียบร้อย เราจะเล่นทางด้านของลูกรักหนึ่งเดียวในดวงใจของผมตัวนี้สำหรับปุสกัสแนะนำว่าใครที่อยากจะเล่นให้ไปเล่นในตำแหน่ง CS เท่านั้นใน ST เนี่ยไม่ไหวจริงๆนะครับ เอามาดูค่าพลังสักนิดหนึ่ง skill move 4ดาวนะครับ เท้าเนี่ยเป็น 5/4 ความเร็วมีอยู่แล้วครับ การจบสกอร์ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆ ถ้าอัพยิงยิ่งคมกริบเข้าไปใหญ่ แต่ว่าผมอัพจ่ายบอลนะจ๊ะ นี่ skill ติดตัวเยอะแยะมากมาย แล้ว work rate เป็น high medium เรียกได้ว่าคุณไม่ต้องใช้ความเร็วเยอะ เพราะว่าเขาหาช่องแบบเทพเจ้ามากนะตอนนี้อยู่ที่ 280-290 M ครับ หาซื้อกันได้ในตลาดทั่วไปเลเวล 30 เต็ม วัดกันไปเลยว่า อัพเต็มไปแล้วเนี่ย จะเล่นได้จริง หรือแค่หลอกตาเท่านั้น 433 False Nine เจอกันในโหมด Head to Head และ Manager จ้า มาดูในส่วนของ Head to Head ก่อนนะท่านผู้ชม 433 False Nine นะ จริงๆก็เป็นแผนที่ผมชื่นชอบอยู่แล้ว อัปเดตทางด้านของตัวผู้เล่นมาก็มีทางด้านของปูสกัสแล้วก็มีตูเร่มาแล้วนะ เร็วๆนี้คลิปต่อไปเราก็จะรีวิวตูเร่ตามความต้องการของท่านผู้ชมทุกท่านที่คอมเมนต์กันมาในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาเซเมโรหรือไรกาเห็น เชิญชวนกันตูเล่พี่ตูเล่นี่แหละจัดให้ แต่ตอนนี้ดูปูสกัสก่อนครับ ตอกเนี่ยไม่ใกล้ไม่ไกลถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ ใช้ skill ตอกไข่ได้โอเคเลยนะครับ แล้วก็เลี้ยงบอลติดเท้ามากๆสำหรับปูสกัส บังคับเนี่ยแทบจะไปพร้อมนิ้วกับการ control มือซ้ายเลยทีเดียวนะครับ ผมพยายามจะเลี้ยงให้เห็นเยอะๆ แล้วก็ให้ดูวิธีการขยับเข้ากรอบเขตโทษของเขานะฮะ สำหรับเกมนี้เรียกได้ว่ายิงจนท้อ ยิงจนฝั่งตรงข้ามร้องขอชีวิต แล้วยิงจนฝั่งตรงข้ามงอแงกันเลยทีเดียว สำหรับปูสกัส ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขางอแงอะไร นะครับ แต่ว่าดูกันไปเรามารีวิวปูสกัสเราจะเห็นว่าเขาไม่ได้อยู่ในกรอบเขตโทษนะครับ เขาจะ drop ตัวเองลงมาตามตำแหน่งของเขาเลยก็คือ false nine หน้าที่ของเขาคือดึงตัวเองลงมาเพื่อรับบอลโฮบอลณ หน้ากรอบเขตโทษหรือกลางสนาม แล้วก็จะให้ทางด้านของปีกสองฝั่งเนี่ย สอดเข้าไปทำประตูแทน รวมถึงเวลาเราเล่นริมเส้นแล้วเป็นปีกเดินมา ปีกลำเลียงบอลมาเนี่ย จะเป็นปูสกัสที่สอดเข้ากรอบเขตโทษ โดย AI หาช่องหาพื้นที่เพื่อรับบอลดีมากๆนะครับ เดี๋ยวจะเห็นการวิ่งสายไปสายมาของปูสกัสเนี่ยผมพยายาม skill ดูนะ แต่ตัวเล็กนะ บางจังหวะโดนชนก็เป็นอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ครับ ผมพยายามจะทำให้ดูหลายๆอย่าง มันคล่องแต่ว่ามันไม่เร็วนะท่านผู้ชมมันไม่ได้เร็วแบบเร็วจี๊ดแบบพวกวินิซิอุจูเนียพวกนั้นมันจะคล่องแล้วเร็วใช่ไหมครับแต่ว่าในส่วนของปูสกัสเนี่ยมันจะคล่องแล้วชัวร์ balance ของตัวเขาเนี่ยค่อนข้างดีเมื่อสักครู่นี้อาจจะเห็นว่าโดนชนจากข้างหลังมีกระเด็นมีอะไรบ้างแต่เอาเข้าจริงเวลาวิ่งหลุดไปดวลกับกองหลัง2คนเนี่ย จะเดี๋ยวจะได้เห็นครับว่า มันดึงเขาไม่ลงมันดึงเขาไม่ลงนะครับวันนี้เนี่ยมีไฮไลท์แถมให้ด้วยนะครับในช่วงท้ายคลิปไปดูไฮไลท์เอาก็ได้ นะครับแต่ตอนนี้ดูในเกมก่อนเห็นจังหวะไหมเนี่ยถ้าปีกวิ่งมาเขาก็จะสอดเข้ากรอบเขตโทษแล้วดูลูกนี้ครับ คือจังหวะยิงแกคมแปลกๆนะผมบอกเลยโดยเฉพาะเท้าซ้ายนะ ปีกเป็นคนลำเลียงบอลมาเห็นไหมแล้วตัวแกสอดเข้ามา ผมเอากองกลางแทงทะลุช่องมาปุ๊บโดนเบียดนิดนึงเห็นไหมโดนดึงโดนอะไรไม่เป็นไรยังฝืนไปได้แล้วก็จิ้มบอลเข้าประตูไปเลย เนี่ย 1-1 แล้ว นะครับลูกเนี้ยผมคิดว่าตอนแรกอ่ะคิดว่ามันเหมือนจะไม่ทันแล้วด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่ามันก็ยื่นขาอันสั้นๆของมันเนี่ย แทงบอลเข้าสู่ประตูไปได้ ดูครึ่งหลังต่อครับครึ่งแรกก็ดูดีครับ ตีเสมอได้ไปโดนยิงลูกฟรีคิกนะ แก้ไม่ได้สักทีลูกฟรีคิกเนี่ย ขี้เกียจจะเอาตัวไปปิดบางทีมันก็ปิดไม่ทันนะ ใครมีวิธีแก้ปัญหาลูกฟรีคิกก็แนะนำหน่อยนะครับ ผมปล่อยเลยเวลาเจอฟรีคิกเนี่ยผมไม่ค่อยจะแบบ กันสักเท่าไหร่ไปหายิงเอาเอง ยิงเพิ่มเอาเองครับ เดี๋ยวดูเราบุกบ้างครับ เนี่ยเห็นไหมเวลาหน้าขึ้นมา3ตัวเราจะเห็นว่าปูสกัสดึงจังหวะเนี่ยจะมีกองกลางกับปีกที่พยายามจะวิ่งสอดเข้ากรอบเขตโทษเห็นไหมครับ ตัวเขาเนี่ยไม่ได้อยู่สูงนะ เราจะใช้กองกลางและทางด้านของตัวปีกในการสอดเข้ากรอบเขตโทษบ่อยกว่ากองหน้า นะครับ เนี่ยแต่ตัวเขาพลิ้วดูดิเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูจังหวะนี้นะตึ๊บดึงดึงโยกยิงโอ้ย โอ้โห ของแท้เลย บอลติดเท้าแบบติดจริงๆนะท่านผู้ชม ตอนแรกอะผมมาพลาดเลนเช็คไปติดตัวใช่ไหมผมดึงกลับผ่านด้วยแล้วปั่นมุมนี้ครับ เหลือแดกครับบอกตรงนี้ พลิกแซงครับ 2-1 โดยเฟรนปรุสกรัตตัวเดียวเท่านั้นตัวแบกเลยเดี๋ยวดูยิงขวาก็มีให้ดูนะครับยิงขวาก็ถือว่าคมแบบคมกริบจริงๆจังหวะการหาช่องยืนตำแหน่ง มันก็เป็นแบบกึ่งกึ่งกองหน้านะครับ อยู่ที่ว่าเราจะขึ้นเกมยังไงมากกว่าดูครับนี่ครับสับปุ๊บยิงปั้งคู่ ยิงอย่างแรงยิงธรรมดาด้วยนะครับแล้วก็กดไม่เยอะด้วยสับปุ๊บแล้วยิงเลยครับหลังจากนี้คือการงองแงของฝั่งตรงข้ามแล้วครับ เริ่มร้องขอชีวิตแล้วผมก็งงว่าอะไรของเขา ดูยิงแรงมากนะครับลูกนี้ เท้าซ้ายเท้าขวาผมมองว่ามันถ้าไปถึงเม็ดส้มได้เนี่ย มันแทบจะไม่ต่างกันแล้วครับ 4/5 ก็จริง 5/4 ก็จริงแต่เหมือน 5-5 เลย ไม่ได้แย่เลยครับโดยเฉพาะการยิงเข้าในกรอบเขตโทษเนี่ยหลังจากนี้คือเขางอแงแล้วนะครับ ผมก็เลยจัดการ จัดให้ งอแงมาก็งอแงกลับไม่โกง ตรงนี้ ดูเขาเล่นดูเขาเล่นเห็นนะ คือผมก็งงว่าเนี่ยเวลาอัดคลิปเนี่ยอย่างที่ผมบอกในคลิปที่แล้วครับ มันมีอุปสรรคอย่างเงี้ยเจอบ่อยมากนะท่านผู้ชมผมก็ไม่เข้าใจว่าเวลามันเป็นยังไงอ่ะมันแพ้แล้วมันเป็นยังไงผมก็เลยเลี้ยงเข้าไปเลยโมโห จบตรงนี้ผมว่าใน head to head วงเล็บว่าเป็นตำแหน่ง CF เท่านั้นนะครับ ST เล่นยากมากเพราะความเร็วเขาไม่เหมือนพวก ตัวอย่างโรนัลโดหรือตัว ST อื่นๆที่สามารถอัพ skill และเพิ่มความเร็วได้นะครับ ก็ผมให้อยู่ที่ประมาณ 7.5 ถึง 8 สำหรับ CF อ่ะมาดูใน Manager ต่อนะครับว่า Manager เนี่ยเป็นแบบไหนอะไรยังไงใช้ 433 Holding ขออภัย 433 False Nine เหมือนเดิมครับถ้าเมื่อสักครู่นี้เนี่ย Head to Head ผมให้อยู่ประมาณ 7.5 ถึง 8 ในตำแหน่ง CF ใช่ไหมครับ ใน Manager เนี่ยในตำแหน่ง CF เช่นเดียวกันแผน 433 False Nine เช่นเดียวกันครับผมให้อยู่ที่ 9 ถึง 9.5 สำหรับตัวนี้ถือว่าเป็นกองหน้าที่เล่นใน Manager เก่งโคตรๆเก่งแบบงงๆเก่งแบบสุดๆไปเลยนะครับ ใน Manager นะตอนนี้ตัวที่เก่งนะผมนับตั้งแต่กองหลังเลยซาลีบาเก่งครับกองกลางคาเซเมโร่เก่งครับแล้วก็ในส่วนของกองหน้ามีทางด้านของปุสกัต มีโยฮันคราฟและนิโก้วิลเลียมผมว่า5ตัวนี้ใครมีในทีมเล่น Manager สบายครับลองไปตามกันดูนะ ตูเร่ก็เริ่มโอเคนะแต่ว่าเพิ่งจะได้ซื้อมายังไม่ได้มีการสังเกตแล้วก็ทำวิจัยมันเยอะมากมาย เดี๋ยวดูเกมนี้ครับสำหรับปูสกัต ใครอยากได้แผน False Nine เดี๋ยวจัดให้นะตอนนี้ลงตัวแล้วนะครับ พอดีกลับมามีไฟพอปูสกัตกลับมาเนี่ยผมมีไฟเล่นเลย มีไฟเล่นทันทีเลย ลูกรักกลับมาแล้ว นี่อ่ะคันนามง สู้กับ กุลิตได้เฉยเลยครับนี่อ่ะ ยังไง ทั้งมงทั้งบล็อก เร็วจริงๆ เก่งเหมือนกันนะครับคานาวาโร่เนี่ย แต่เดี๋ยวรอเปลี่ยนผู้รักษาประตู อยากเล่นยาชินยาชินไม่มาครับ เพราะตอนนี้เป็นฟานเดอร์ซาเบื่อแล้วอะ ใช้ฟานเดอร์ซาเบื่อแล้วครับ เนี่ยช่วงครึ่งแรกท่านผู้ชม30นาทีแรกจ่ายบอลเสียเยอะมากครับ จ่ายบอลเสียเยอะจริงๆผมก็เลย ปรับแผนซะหน่อยดีไหม เดี๋ยวรอดูการปรับแผนแล้วมันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ใครบอกว่าแท็กติกไม่มีผลนะ อยากจะขมับให้นะครับ ไม่มีผลเขาจะใส่มาทำเพื่อ มันมีผลอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าเราอ่านเกมของเราออกหรือเปล่านะ เนี่ยจ่ายเสียแบบเสียง่ายๆนะครับอ่ะผมปรับเลยปึ๊บ เดี๋ยวรอดูในช่วงครึ่งเวลาหลังครับ เกมเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยน ผมเปิดเข้าไปดูสแตทด้วยครับ ว่าเนี่ยมันจ่าย เสียเองเยอะโดยเฉพาะแดนหน้ากับปีกครับ แล้วเราก็ปรับ ฝั่งตรงข้ามก็จ่ายเสียเยอะนะเกมนี้แต่ว่าเราปรับก่อนได้เปรียบอยู่แล้ว ให้มันเลี้ยงเยอะขึ้นครับเพื่อที่จะให้ ทีมเราหาช่องนี่อันนี้ก็วิลเลียมแทงมา เปิดเข้าไปด้านในโขก 1-0 ก่อนเลยครับโยฮันคลัฟ มีประตูให้เห็นเร็วเลยหลังจากปรับนะ ย้ำกันอีกทีท้ายคลิปมีไฮไลท์นะครับไปดูปูสกัดยิงกัน วิธีการเคลื่อนที่วิธีการยิงนะครับ จริงๆเนี่ยมันมีหลายคลิปที่อยากจะเอามาเป็นรีวิวนะแต่ว่าคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยน่าจะเห็นอะไรที่ตอบโจทย์ที่สุดแล้วชัดที่สุดแล้ว โดยเฉพาะนิสัยของฝั่งตรงข้ามนะฮะก็เลยรีวิวนิสัยฝั่งตรงข้ามไปด้วยเลย ยอดเยี่ยมจริงๆชอบมาก นี่ manager นะท่านผู้ชมยังไม่เห็นทำอะไรใช่ไหมปูสกัดเดี๋ยวดูครับนี่ครับมาแล้วครับรับบอลเราแทงทะลุช่อง นี่คือสิ่งที่ปูสกัดทำได้ดีมาก เขาดึงตัวเองลงมาแล้วทำให้เพื่อนสองฝั่งเนี่ยปีกสองฝั่งเนี่ยพุ่งทะยานเข้าไปข้างหน้า และนิโก้กับโยฮันคลาฟเนี่ยเร็วอยู่แล้วครับแล้วยิงคมด้วย เขาสอดมาในพื้นที่ที่ดีเลยครับ manager นี่ตอบโจทย์จัดๆทั้งยิงทั้งส่งได้หมดครับ เดี๋ยวดูลูกต่อๆไปนะจ๊ะ นี่เพิ่งจะมา ฟิตกันในช่วงครึ่งหลัง ว้ายดิโก้ว้าโอ้กลิ้ง เนี่ยครับถ้าฝากบอลไว้ที่ปูสกันนี่คือจบครับไปแล้วจ้าบือหมื่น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  ดูครับ แล้วยิงเองเรียบร้อย2 แอสซิสต์จากปูสกัด อย่าลืมนะครับมันเป็น CF นะท่านผู้ชมมันไม่ใช่ ST นะครับมันเป็นกองหน้าตัวหลอกนะ False Nine เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเข้าทำวิธีการที่เขาเล่นเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมทีมโดยเฉพาะปีก2ฝั่งและกองกลางที่เติมเกมบ่อยอย่างไรกาดอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ท่านอย่าไปมองว่าเอ้าก็ไม่เห็นจะยิงเลยมันเป็นกองหน้ามันเป็น CF ท่านผู้ชมนะ เราต้องรู้หน้าที่เขาด้วย แต่ถ้าเราอยากจะให้เขายิง มันก็มีเหมือนกันมันก็มีเหมือนกัน เนี่ยเห็นไหม จับบอลปุ๊บเพื่อนจะสอดทันทีครับ ดูครับ3 assist ของปูสกัสครับ3 assist ภายในเวลาแบบ15 นาทีได้ครับ แค่ขอแค่เพื่อนฝากบอลตรงกลางมาเดี๋ยวปูสกัสทำให้เลย นะได้รับบอลตรงกลางปุ๊บเนี่ยปีกกับกองกลางเราจะวิ่งทันทีเลยนะ นี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่แบบมันเป็นสีสันของการเล่น False Nine ใครที่ชอบเล่นอะไรที่แบบแปลกๆบ้างไม่จำเจไม่จำเป็นต้องเป็น 4-1-2-1-2 narrow 4-2-3-1 narrow แล้วก็ holding อะไรพวกเนี้ยมันน่าเบื่อใช่ไหมเราเปลี่ยนมาเล่นอะไรแบบนี้บ้างนะครับ4-0 เกมนี้ไปดูคะแนนท้ายเกมของปูสกัสกันดีกว่าครับ และอย่าลืมครับช่วงท้ายมีไฮไลท์ใน Head to Head ให้ดูด้วย นะอยากให้ดูกัน 4 ครั้งเป็น 4 ประตูปูสกัส MVP 9.5 ครับ3 assist ส่ง 4 สำเร็จ 4 มี tackle ด้วย 1 ยังไม่ได้ยิงนะสำหรับเกมนี้แต่ว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับตัวต่อไปคงเป็นตูเร่และอยากจะดูตัวอื่นยังไงคอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปเหมือนเดิมครับ